เปิดอาณาจักรของจาตุรงค์ค่ะ ทิ้งเมืองกรุงมาอยู่กลางหุบเขา เป็นอีกหนึ่งตลกชื่อดังที่ไม่มีใครไม่รู้จักค่ะสำหรับจาตุรงค์มกจ๊กมองแวบแรกเนี่ยคุณอาจจะนึกก็ได้นะคะว่าเขาคนนี้เนี่ยหน้าตี๋สร้างเสียงหัวเราะความสุขให้กับคนไทยมามากกว่า 30 ปีแล้วแหละค่ะ แต่ใครจะรู้นะคะหลังๆมานี้เขาเริ่มหันหลังให้กับวงการบ้างแล้วแหละค่ะ ไปใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย หาความสุขกับการทำเกษตรเลี้ยงหมู เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ไข่ไก่ชนและเปิดร้านอาหารที่มีความสุขมากๆ อยู่ที่บ้านเกิดอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ภายใต้ชื่อว่าจตุรงค์ฟาร์มและครัวลุงลงนั่นเองค่ะ บรรยากาศข้างในนั้นจะเป็นยังไงบ้าง ลองมาชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ